อะไรมาคนแรกเลยอะ ของใจนะ นานเท่าไหร่ก็รอเป็นอะไรกับเพลงนี้ ชอบเพลงนี้พิเศษ ร้องเพราะนะ ทุกทีไม่เพราะหรอ ทุกทีก็เพราะนะ ฮะวันนี้สวยไหมสวย ที่คาดผมก็สวย ก็ต้องชมกันนะเราญาติกัน เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ อย่างมีจุดหมาย ไม่ต้องโบกขยันโบกเหลือเกิน และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน เอา อะไรนี่ถึงจะเหน็บหนาวเหงาเพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ ขอบคุณครับ ขอบคุณ เธอต้องหอมแก้มเอาหน้าตลอด เพลงอะไรจ๊ะ จะร้องเพลงให้แหวนเพลงเพลงอะไรดี เรือนแพ เรือนแพ สุดท้ายด้วยเหรอ สุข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  เพี้ยนเลยแม่เรือนแพ สุขจริงอิงกระแส ธารา ริ่งละงมลมพลิ้วมา กล่อมปรึกษา ดังว่าดนตรี สุดท้ายเหรอแม่ ชีวิตกลางน้ำสุขสันต์ เอาเก้าชั้นเหรอ โอ้สวรรค์ ใน เรือนแพ ให้แหวนเลยอ่ะขอบคุณนะใส่เองใส่นิ้วไหนดีเลยเนี่ย ไม่ต้องยุ่งกับเขา ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับนี่ ได้เลยได้เลยเอาไว้ไว้ได้ได้ได้ ครับ คิดถึงของพี่หลัง อันนี้ว่าจะขอของอาสอนเพชร คิดถึงเธอแทบใจ จะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว ขอบคุณครับ นะ ขอลิเกลืมหมดแล้วไม่ร้องนาน อยากได้น้องคิมเบลเลอร์สาวสวนแตงด้วย สาวสวนแตงแห่งเมืองสุพรรณชื่อเสียงน้องมาลือลั่นดังโจทย์จันกันทางทั่วกรุงเพราะเข้าประกวดเทพีสวนแตงดาวรุ่ง ข้าก็มาถึงกรุงเจ้าจึงพุ่งสู่ความสนใจ ลิเกเหรอจ๊ะ แม่นิดขอจุดไม่หวาน อ๋อคุณแม่ที่ที่แต่งของบองคอเหรอ ฮะ พี่จอหลายใจ เรียนมาด้วยนะ เดี๋ยวให้คุณแม่ก่อนอย่าลืม จูบไม่หวาน เดี๋ยวไม่รอแล้วแป๊บนึงนะ จูบพี่หวาน ไปหน่อย ที่บุญน้อยน้องคอยไม่ได้ อุ้ยใจ รักเหมือนคนใจ น้องอะไรนะไอยู จูบไม่หวานหายไปเลยทีนี้เจอไอยูไป น่ารักหวานกระจูบอีก ฝากเพลงถึงเธอ เรียบเรียงคำร้อง อะไรเนี่ย จากลำคลองท้องหน้าป่าลืมไปแล้วเพลงนี้
ร้อง ฝากเพลงลอยสายลมแผ่ว
ตัวเองก็ร้องได้นะ เรียบเรียงคำร้อยฝากเพลงลอยสายลมแผ่วเบา สื่อรักเผารักแห่งสองเรา ที่ลาลับห่าง ขอลูกใครบ้างลูก เราต้องอะไรเนี่ย ขอเพลงอะไร แม่แม่แม่น้องขอเพลงอะไรจ๊ะ บักคำผานร้องให้ลูกชายใช่ไหม ฮะแป๊บนึงนะ จับมืออ๋อจับมือจับมือได้ลูกโอ้น่ารัก นะอย่าพูดงี้นะ น่ารักมาก จำพี่นะโตขึ้นจำอย่าลืมพี่ โตขึ้นอย่าลืมพี่ นี่น่ารักมากพูดชื่อพี่ทีสิ น่ารัก น่ารักมากอ่ะ อาบักคำผาน อะไรนะจ๊ะทุเรียนกวนอ๋อได้จ้ะขอบคุณครับมันยะลานะ ขอยุดนะ เอาบักคำผานให้น้องคิวนะ บักคำผานที่คนซาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บอกต่อปัญหาคนเดิมสิเป็นคนดี แล้วได้แม่ที่ตั้งใจลบแผลนี่กลบบาดแผลสิบ่ให้แม่เสียใจ โอเคครับผมครับ ขอบคุณครับ หน้าตาอย่างนี้โดนบังคับมาเหนื่อยนะ น่ารัก ให้ให้ให้โอเคโอเคครับให้ลิเกสุดท้าย ผมโจรใหญ่ชื่อไรอัน เริ่มเขินแล้ว ออกปล้น ปล้นนานเลย ทุกบ้านตัวหน้าใช่ไหม ผมอยู่คนเดียวในป่านึกกลัวพวกมาจีบปล้นนึกไปนึกมาก็ไม่น่า จะกลัวเพราะตัวของตัว ก็เป็นโจร ก็ชอบทำเพลงช้าวันนี้นะเสนอบทเพลงนี้ครับแต่ต้องช่วยกันร้องนะเพราะว่าเป็นเพลงเป็นคู่แต่ร้องคนเดียว ดึงดันครับ ขอบคุณครับ ตอนแรกก็อยากจะให้น้องโบร้องด้วยแต่เออโบ ขอบคุณครับ มา อะไรนะ เศรษฐีลิ้นปั้น เพลงวัยรุ่นเลยเนี่ย มารักกับพี่มารักกับพี่แม่เนื้อเย็นพี่จะพาไปนั่งเบนกินลมเล่นนะน้องเอ๋ยหมดเวลาแล้ว สุดท้ายนะจ๊ะ โอเคครับขอบคุณครับมา ติดรอติดรอ ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ หนาวเริ่มมาเยือนเตือนให้ใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบม คิดถึงเมื่อดูรูปถ่าย สมัยขาสั้นคอสองเคยเรียนด้วยกันเพื่อนในชั้นก็ชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแวอยู่ข้างกันเมื่อตอนมสองอยากลวงใจ แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกลัดน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอรอรอจะบอกคำนั้น ฉันเฝ้ารอแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแค่อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะ ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่ ลอง ฉันเฝ้ารอแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจแค่อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะ ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะยังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่าฉันชอบเธอ